เอาผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีรับนะครับเข้าสู่ช่อง CatZGamer นะครับผมแล้วพบกับผมในอาร์ม CatZGamer คนเดิมคนนี้นี่เองนะครับยินดีรับทุกท่านเข้าสู่เกม Life is a Game EP ที่ 6 แล้ว ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่ทั้งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจนกระทั่งวันนี้นะครับเกมนี้ก็ได้ดำเนินมาถึง EP ที่ 6 นะครับโอ้ยาวนานมากนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมพี่อาร์มเนี่ยก็มีประเด็นร้อนนะครับที่น่าสนใจนำมาฝากทุกๆท่านอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันว่า ของเนี่ย ที่เราซื้อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในอาชีพเราเนี่ยที่จะทำให้เราเก็บเงินได้เยอะขึ้นอะไรพวกนี้นะครับมันซื้อแล้วมันได้เงินเยอะจริงไหมนะครับโดยอาชีพที่พี่อาร์มจะนำมาทดสอบในวันนี้นะครับก็จะเป็นอาชีพสุดฮิตของใครหลายๆคนนะครับก็คืออาชีพนักดนตรีนั่นเองซึ่งอาชีพนักดนตรีเนี่ยจะมีของที่ซื้อได้อยู่2อย่างนะครับนั่นก็คือแฟนคลับนะครับผมที่ถือป้ายไฟนะครับเอ้ยไม่ใช่ป้ายไฟสิแท่งไฟนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมวงดนตรีนั่นเองนะครับตามที่พี่อาร์มขึ้นรูปไว้เลยนะครับผมซึ่งพี่อาร์มเนี่ยก็จะเทียบคลิป2คลิปเลยนะครับที่พี่อาร์มใช้ไอเทมนี้กับไม่ใช้ไอเทมนี้นะครับแล้วเราไปดูกันว่าอันไหนนะครับได้เงินเยอะที่สุดนะครับได้เงินเยอะกว่ากันนะครับผมแค่ฟังพี่อาร์มเกริ่นนี่ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปดูกันได้เลยนะครับผมไป เอาละครับผมการทดสอบได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับด้านบนนะครับเป็นด้านที่พี่อาร์มนะครับได้ซื้อของนะครับมา2ชิ้นแล้วก็เปิดใช้ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็น พี่อาร์มไม่ได้ใช้นะครับปิดเอาไว้นะครับสีแดงนั่นเองนะครับของที่พี่อาร์มใช้ก็อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกแล้วนะครับก็คือ เด็ก FC นะครับแฟนคลับถือแท่งไฟกับเพื่อนร่วมวงดนตรีนะครับผม โอเคครับตอนนี้เนี่ยก็ อยู่ในช่วงอนุบาลนะครับช่วงอนุบาลเนี่ยพี่อาร์มใช้ step การเก็บของเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับทั้ง2อันเนี่ยก็คือเก็บได้แต้มครบสีเป็นสีเขียวทั้ง3อันเลยนะครับทั้งศิลปะแล้วก็ความฉลาดแล้วก็เลี้ยงน้องนะครับคือเราใช้ step เก็บครบหมดเลยเดี๋ยววันหลังพี่อาร์มจะมาทำคลิปสอนวิธีเก็บให้ครบนะครับผมถ้าน้องๆสนใจก็กดไลค์กดคอมเมนต์ บอกพี่อาร์มได้นะครับผม โอเคเข้าสู่ช่วงวัยเรียนแล้วเราจะเน้นเก็บแต่ดนตรีเท่านั้นนะครับเพื่อไปเป็นนักดนตรีนะครับผม โอเคย้ำอีกครั้งนึงนะครับด้านบนคือใช้ของด้านล่างคือไม่ใช้ของนะครับผมเราจะมาดูกันว่า อันไหนจะได้เงินเยอะกว่ากันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนด้านบนจะตามอยู่นิดๆนะครับ แต่พอเปิดวงดนตรีเปิดคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บมีความสำเร็จเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงินจะทิ้งกันไหม โอเคเริ่มชัดเจนครับว่าทิ้งนะครับด้านบนเนี่ยเก็บได้เงินเยอะกว่าชัดเจนนะครับต่อ1เหรียญนะครับ โอเคครับ ห่างกันราวๆ40 บาทนะครับนี่พี่อาร์มเรียกเป็นบาทนะครับผม เอาละครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิตแล้วนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ย เงินนะครับเราจะเก็บได้เยอะแค่ไหนนะครับย้ำอีกครั้งด้านบนใช้ของนะครับใช้ไอเทมนะครับด้านล่างไม่ได้ใช้นะครับผมแล้วก็เปิดคอนเสิร์ตมีความสำเร็จเหมือนกันนะครับทั้งบนและล่าง ตอนนี้เนี่ยเหมือน เหมือนด้านล่างจะนำอยู่นิดๆนะครับ โอ้ด้านบนแซงแล้วครับผม เงินห่างกัน100นะครับผมแสดงว่าไอเทมที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับ เด็กแฟนคลับแล้วก็ เพื่อนร่วมวงดนตรีเนี่ย มีผลนะครับมีผลชัดเจนเลยครับ100นี่ก็ถือว่าห่างกันพอสมควรนะครับ เอาละครับผมและนั่นก็คือการทดลองในวันนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ EP ที่ 6 สั้นๆนะครับถ้าน้องคนไหนเนี่ยมีข้อ สนใจ อยากให้พี่อาร์มทดลองอะไรในเกมนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่อาร์มได้นะครับพี่อาร์มจะไปอ่านนะครับแต่ถ้าเกิดพี่อาร์มตอบทันพี่อาร์มก็จะตอบครับแต่บางทีพี่อาร์มก็จะตอบช้านะครับผม เอาละครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็สามารถที่จะสรุปการทดลองของเราได้นะครับว่าการซื้อของนะครับเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในอาชีพของเราเนี่ยมีผลจริงๆนะครับมีผลแบบเห็นชัดเจนเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคน
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หวังว่าน้องๆนะครับคงจะชอบคลิปที่เพิ่งดูไปนะครับ ถ้าชอบใจยังไงนะครับ กดติดตามพี่อาร์มเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ และถ้าสนใจดูคลิปอื่นเนี่ยก็สามารถกดได้ที่ทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม